ขึ้นนะ บ่ยันออกแล้ว
สบายดีค่ะ สวัสด
สบายดีป่ะ
ี
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
ลุง สบายดีป่าลุง ป่าลุง
ใส่คนนี้บ่สบายดีป่าลุ
สบายดีป่าลุง
ง คนใดหาร คนใดเป็นหยัง
คนนี้โต๊ด ก็ถึงเลย
ตด ตดให้สุกเจ้าดมบ่หอมหรือเหม็น
มีนะ
ฮะ
มินแห้งมินแห้ง
ฮะ
มิน
แม่นบ
มาหามีนะ
่
มินแห้งรถปูดหลด
<laughs> พิวไปกินหยังพิวคือเหม็นแหละ
พี่มากินไง
หืม
ข้าวจีก้อนเดียว
ข้าวจี่ก้อนเดียว
แค่นี้ก็เดียวมินตดเลย
<laughs>
ก้อนเดียวน้อย
หยุดหยุดหยุด กินข้าวจี่ก้อนเดียว
มันน้อย
อีหยังข้าวจี่ข้าวจี่น้อยแล้วมันทำให้ ตดเหม็น มันแม่นติ <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม
มันแม่นว่าข้าวจี่หยังข้าวจี่อันข้าวจี่เฮาจี่ใส่ไผ่เองบ่หรือข้าวจี่ตลาด
จี
ข้าวจี่อิหยัง
เขาจีใส่ไพ่
ข้าวจี่ใส่ไผ่ข้าวจี่โบราณเฮานะ พ่อแม่เฮาจี่ให้กินนะบ่โอ้ยทาเกลืออยู่ ค่ะ
พอน้อยเดียว
อาป้าสิถามสุเจ้ามาหยังนี่แต่เก่าคือบ่เห็นมากลางคืน
มากินผัดหมี่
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 ไผสิผัดให้กิน
ปลาเมา
หืม
ปลาเหม็น
ไผสิผัดให้กิน
ปลาเหม็น
ว้ายข่อยใส่สิผัด
ปลาเมา
ปลาเมาผู้ <laughs>
เขาเขาว่า เขาว่าปลาเมา
ใส่เสือเอเนตคือบ่มา
เราอายเรามากี่อาย
เราอายของเอเนตเป็นเช้าแล้วเอ้ยก็อายแล้วว่ะ
เราบุกะ
มา พัดหมี่นี่พัดหมี่เนื่อง
ตั้งเถือเรากับบุกะมา
เนื่องใน เนื่องในโอกาสหยังบ่พัดหมี่นี่
เรายา ต้องเถือเราก็ยา
อ่ะหันหน้ามาเว้าพันหน้าหันหน้ามาเว้านี่นี่ป้าถามนี่หันหน้ามาเว้าเนื่องในโอกาสหยังพากันมากินผัดหมี่ หืม
ผัดหมี่อะบุบ่เคยกินจากถือ เคยแหละ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เคย
ป้าเมาบอกยุ
บ่เคยกินจากถือ
ป้าเมาบอกยุ
อ้าวมึงบ่กินมึงบ่เคยกินแหละมึงกินตอนนี้เด้
พังป้าถามนั่น ป้าเมาบอกอยู่บ่มากินผัดหมี่น่ะเนื่องในโอกาสอีหยัง
กัดกัด
จัก
เอาไปจักเนื้อ
บ่ฮู้
กัดกัดพี่น้อง
เออเอากัดกาดพี่น้องวะลูกอ่าอ่าว่าเอาดูโอเนื่องในโอกาสหยังเกาะ ว่านะแม่เมื่อกี้นี่ว่าหยัง
พี่น้อง
เออโอกาสพี่น้อง โอ้ บังฮามคือฮู้
น้อย
บังฮามคือฮู้ โอ้
จือเมีย
โอกาสพี่น้องจื้อไว้ เออ โอ้ มื้อนี้ในป้าสิเว้า
จือไว้
มากินผัดหมี่เนื่องในโอกาส Happy Birthday น้องบอส
หมดเลย
วันเกิดน้องบอสค่ะ วันที่สิบแปดเดือนหนึ่ง น้องบอส สุขสันต์วันเกิดเด้อ เจ้าของวันเกิดเฮ็ดหยังอยู่ ไปเบิ่งเจ้าของวันเกิดกัน เจ้าของวันเกิดดูการ์ตูนจนหลับ แน่ แน่ Happy Birthday เด้อเป่าเค้ก เป่าเค้ก รับปุ๋ย ป้าเมาถามเพิ่นเช้านี่เออหวังเว้นนี่ น้องบอสวันเกิดกินบ่หนึ่งลูกชิ้นหืม น้องบอสกินบ่ผัดหมี่หืม น้องบอสเป่าบ่เค้กบ่ปากบ่แล้ว อย่างมาว่าเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก
สบายดี
อื้อป้าเมาจัดจัดให้หลานชาย
ป้าเมาสิป้าเมาสิขัวหมี่สู่ร้านกิน โกดเกิบได้ลูกเกิบ ใช้เกิบนี่กินสำลีกล้วย
ผัดหมี่ให้ลูกให้หลานกินโอ้โห
ไปนั่งเล่นอยู่ทั้งหนาพุ่นลูก
โอ้เก่งเด้อ
ไปเล่นทั้งหนาเด้อบ่ได้ป้าสิ
พิซซ่า มามิงเฮ็ดอีซักอันนี้
กำลังกัน ปิ้งปลาหมึกปิ้ง
ที่ย่างปลาหมึก โอ้ยก็ดูแท้อันน่ะ
ที่น้ำบุ๋มไปใช้
คือบ่ลวกเอาโลด
น้ำบุ๋มเราอยากปิ้งเหรอ
เอ อ
เออเอาใจสุอย่างเนาะ
นี่ตอนหมักเอาเจ็ดทุกอย่างบัดเอาแล้วเออใส่ให้เฮ็ดมาบ่กินแต่มันง่ายเลือดดวกเอา <laughs> เจ้าเลยเสียบ่มิงแล้วสิเคินเศร้าดอก
เจ้าจ่อยเห็นมาก
อันนี้แกงหน่อไม้มื้อเว้นนี่
โอ้ยเอาบ่เก่าตาม
ซอจอยจักหน่อยแล้วก็มา แกงหน่อไม้ใส่ผักคะแกงหน่อไม้สดๆเด้อนี่นะ แซ่บอีหลีเว้นนี่ว้ายเครื่องหม้อ เกือบเบิดกินสามคนสี่คน
หมอหมอใหญ่เลยวะ
เป็นที่ย่างปลาหมึก
มันเหลือจากกันหมูกระทะแล้วเป็นตอนน้อย
<laughs> ไปกินหมูกระทะเมื่อคืนนี่ บ่าวมิงกับน้องบูม ตอน เอฟ ซี ถามบ่าวมิงไปไสคือบ่เห็นเพิ่นก็มาอยู่เนาะพี่น้องแต่ มาบางเทื่อก็มาบ่ได้ถือตอนถ่ายคลิปก็บ่เห็น คันมายามถือถ่ายคลิปก็เห็นพี่น้อง
ๆพอดีเกือบหมูแล้วมาตอนค่ำ
อืมข้าวหน้าแซงคือสีงามเนาะ
นะงามอยู่
ไผไผงามกับหน้าปังหน้าแซง
ดูดีกันวะ
เออ รอลุ้นว่าอันใดสิได้หลายกว่ากันเนาะ
เอาหน่าดีเนาะ
ผัดหมี่ เราเจ้าของวันเกิดตื่นมาเป่าเค้กสิเป็นแนวใดสิตื่นเต้นหรือสิแนวใด <laughs> เค้กก็ซื้อก่อนบ่ใหญ่พี่น้องซื้อก่อนละ
โอ้ยเอาพอเป็นหีดเอาพอเป็นหีดน้อง
อัน แปดสิบบาทบ่หรือเก้าสิบบาทประมาณหึ
แม่ แม่เอาพอเป็นหีดน้องบอสจากเป่า
อืมก้อนละเก้าสิบบาทก้อนละร้อยนี่เนาะพี่น้อง
เป่าเค้ก
เอาพอเป็นฮีตอันบ่ได้ซื้อมาแบบว่าใหญ่เด็กน้อยนี่บ่อิ่มดอกคันไปอะนะ
ที่สำคัญก็คือสิขัวหมี่ให้ร้านกิน
แม่นอันเค้กนะเอาพอมาเป็นหีดเพิ่นอยากเป่า
เอาพ่อให้มันได้เป่าเพราะมันบ่หาย
เออเป่าเค้กเป่าเค้ก
นี่วะ บ่ป่าได้กินบ่ขัวหมี่หือกินบ่ฮอทดอกลูกหือกินบ่ลูกชิ้นหือเป่าบ่เค้กบ่ปากบ่ปากกี่ลืออยู่ผมน้ำสิเป่าบ่เค้กอมยิ้มอยู่อมยิ้มอยู่ไปแล้วเอื้อยเพิ่นไปได้ยินเป่าเค้กเป่าเค้กเพิ่นว่า
อืม
เอื้อยบูมได้ยิน
เพื่อนพี่โง่มาว่าอยู่หมองที่เตียงเป่าเค้กเป่าเค้กพุ่นนะ
ดีใจวะ
จักเลยไปจักน้ำมัน
จักบ่บ่เคยได้ยินคำว่าเป่าเค้กบ่จักจังน้ำลาย
แม่นมันบ่ฮู้เรื่องดอก
ที่ว่าลูกลูกซีนน่ะบัดรู้จักเนาะ
แม่น
ยังดีเป่าเค้กเนาะ
อืมที่ว่าอีหยังเด้เป่าเค้กบ่จัก
จักว่าเบิ่งการ์ตูนฮู้อยู่เด้อเฮ้ย
อืมจะว่าแม่น
ยันเบิ่งการ์ตูนฮู้จักได้เด็กน้อยมันฉลาด
ป้าเมาพัดให้กินนี่หลายปีแล้วแต่สาว แพงบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเออเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งเฮ็ดกับน้องบูมเสะ
เฮ็ดแล้วเป็นแนวใด
ซะ ทิ่มลงแบบก้อนๆก้อนเฮากับปั้นเด็กน้อยกันก้อนสะโปมือโปอันตีนนี่เนาะเว้าอันน่ะพี่น้องบ้านเฮาคืออยากเว้าแนวนั้นวะ <laughs> แทกโปมือโปตีนแล้ว <laughs> บ้านเฮาสมมาเว้าแนวนั้นเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
ก็คือแทกใส่นั่นแหละ
เว้านำพ่อแม่พ่อแม่พาเว้าแบบนี้เนาะเกิดมาบัดคือเฮ็ดได้ยินแนวนี้เนาะ
ก็ของเอิ้นมือเอิ้นตีนเนาะ
อืม
ตีนกับม่วนนะภาษาบ้านบ้านเฮา
หืมปลาเมาต้มน้ำเห็นยังนี่ลวกหมี่นะลวกก่อนบ่แมว
เดี๋ยวกระเทียมซะก่อน
เจ้าแพงน่ะยังก็เห็ดอยู่แต่ว่าอันนี้นะเห็ดบ่ทันเคยเห็ดแบบเป็นตุเป็นเตานะ
คิวบ่มี
คันสิเว้าก็เฮ็ดบ่เป็นซะเนาะบ่เคยเฮ็ด <coughs> เคยเฮ็ดกับน้องบูมมาเลยเอาเอาคือว่าอะไรเอาลงไปพัดว่าเป็นเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นเป็นปุ่มเป็นปุ่มเหนียวเหนียวจีกินพุ่นน่ะน้ำผดแล้ว <coughs> อันมาพิซซ่านี่ก็โอ้ยฮักก็เห็นหมาตัวนี้แหละหยอกกันกับแมวนะถือกันค่ะแต่ได้นี่ถือกันเอาผู้เอาอีเมียวพุ่นเอาอีเมียวพุ่นนั่นนั่นจังนั้นก็หยอกกันอีกนี่นี่นาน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  มากับแมวเห็นกันทำอีทมันสิคบ
บอกซะจ่อยและซะ
กันเนาะพี่น้องว้าวมองบอกแล้ว
ส่วนซะจ่อยมากินน้ำ
มาเห็นทำอีทเพิ่นก็คบอยากคบกันแล้วสาว แพงละจับใส่จับให้มันกอดกัน เพราะว่าอยู่น้ำกันเลย <laughs> มันก็ถือกันเลยแบบนี้
เป็นหมู่กันเลยวะ
เป็นหมู่กันเลย ม้ากับแมวสมัยใหม่ แต่เก่าม้ากับแมวเห็นกันไปถือด้วยตีกันคบกันเนาะ ม้ากับแมวสมัยใหม่เฮาจับมันมากอดกันแล้วมันก็อยู่นำกันเลย
นางเดียวเอาผักแป้นมาหั่นเป็นถอดให้ในเด้อบัดหวาน
พักแผ่นจะเอามาแล้ว
อืมอยู่กระตา
อืม
เด็กกระตาเอ้ยหิวมา
โอเคนะพี่น้อง ขอปิดคลิปก่อน
ที่ปิดไว้ค่ะ
รอชมคลิปหนา รอชมตอน น้องบอส
ใจใจห่อนบ่บอกว่าท่านได้คิดบ่
ตื่น คอยเสียนะเด้คอยสิหั่นผักแป้น
ใช้อันหัวปะได้เห็นบ่ รถลูกศิษย์คืน
สิหั่นผักแป้นแล้วก็สิเฮ็ดเวียกใส่ปลาเมานะพี่น้อง น้องบอสก็ รอลุ้นรอชม สิมาเป่าเค้ก เพื่อสิตื่นเต้นบ่หรือแนวใด